ในเมื่อเราตัดจบปัญหาทุกปัญหาไปแล้ว
แล้วไง
คุณเลือกที่จะยุ่งเอง
แล้วแล้วกูไปยุ่งกับมึงเหรอกูไปยุ่งกับมึงเหรอ
ก็รับสภาพที่ที ซี ปรับไปดิครับ
กูรับอยู่แล้วกูมีตังค์กูรับอยู่แล้ว
ครับผมรับแล้วจะมาร้องทำไมครับร้องทำไม
มึงอะร้องอะไร
คุณน่ะร้องอะไรครับหืม
ไอ้เฮียมาร้องกูปล้นไม่พูดมึงบ้าเปล่า
ผมร้องตรงไหนเนี่ย โอ้บ้าอะไรครับก็คุณไม่ได้พูดกับผมนะครับผมอยู่เฉยๆผมนั่งเย้คุณควักมีดมาแทงผมอะผมผมพูดปะไอ้คุณพูดปะคุณบอกปะว่าคุณจะปล้นผมคุณบอกปะครับ
งั้นมึงไปแจ้งใบกูดิไปแจ้งใบกูดิไป
ผมไม่แจ้งผมไม่อยากแจ้งใบคุณอยู่แล้ว
ไปแจ้งดิงั้นกูแจ้งใบตัวเองก็ได้ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวกูแจ้งใบตัวเองเว้ยกูมีสปิริตพอไอ้เหี้ย
คุณอย่ามองแค่ตรงนี้ครับ ผมไม่เคยบอกว่าผมจะแจ้งใบคุณนะ เอางี้
กูเล่นเป็นไม่ต้องสอนกูกูเล่นเป็นไอ้สัตว์
คุณคุณเอ้ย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 อย่าหลุดอย่าหลุดน้องอย่าหลุด
หลุดที่อะไรหลุดที่อะไรหลุดหลุดที่อะไรอะหลุดที่อะไรอีกอะหลุดอะไร
เอางี้ พี่เอาเอางี้คุณคุณถามคุณถามแดนนี่ก่อนผมเดินมาคำแรก
หลุดที่อะไรกูหลุดอะไร
ผมฟังก่อนนะครับใจเย็นๆ
หลุดอะไรไม่กูหลุดอะไรบอก
ใจเย็นตั้งสติท่องพุทโธพุทโธดี
กูร้อนป่ะนี่กูร้อนอยู่ป่ะ
ฟังผมดิ ผมผมเดินมาหาแดนนี่ผมผมบอกไหมครับว่าผมอยากแจ้งใบเขาพี่แดนนี่ผมบอกว่าผมไม่อยากให้เรื่องไปถึงนายกด้วยซ้ำนะผมแค่บอกว่าผมอยากได้ของผมคืนเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาทีซีผมไปขอคุณคืนแล้วคุณบอกว่า
นี่ร้อนจัดเลยใช่ป่ะนี่กูร้อนจีเลยใช่ป่ะหัวกูร้อนจัดเลยใช่ป่ะตอนเนี้ย แล้วเนี่ยคือเนี่ย
อยากได้ก็มาเอาดิแล้ววิ่งแทงผม
แบบแล้วแล้วพอมา ที ซี ปุ๊บ ที ซี ก็รู้อยู่แล้วว่ากูปล้นอ่ะทั้งที่รู้มาจากแบบกูผิดกฎอ่ะตั้งแต่แรกอ่ะมึงมาบอกว่ากูแบบปล้นไม่พูดอ่ะ
ก็คุณไม่ได้พูดไง
แล้วกูเล่นอะไรต่อ กูไม่พูดที่อะไร
คุณไม่ได้พูดแต่ตอนนี้คุณก็ไม่ได้โดนใบนี่เพราะผมไม่ได้แจ้งใบคุณเลยผมมาผมบอกแบบนี้ว่าผมต้องการแค่ของคืนผมไม่ได้อยากให้คุณโดนใบอะไรพวกนั้น เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเด็ก
แค่มึงแค่มึงคิดว่ามึงจะมาเดินมาหาแดนนี่แล้วมึงจะพูดว่าแบบ
ผมรู้อยู่แล้วว่าแบบ แบบแบบแบบคุณน่ะเวลาโดนโดนใบถ้าเกิดโดนใบแล้วอาการจะเป็นยังไงผมรู้อยู่แล้วครับผมก็ไม่ทำคุณหรอก พี่ใหญ่
เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงการเป็นไง
ก็อาการเป็นอย่างนี้ไงอย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ไง
เป็นไรครับเป็นไร
ขาดสติครับ
ไม่ได้ขาดสติครับก็ผมทำผิดก็แจ้งไปดิ
ทำไมผมต้องแจ้งอ่ะผมไม่แจ้งสิของผมป่ะ บังคับผมได้ป่ะ
แล้วเดินมาบอกแดนนี่ทำไมว่าเขาโดนปล้นไม่พูดแค่นี้เพื่ออะไร
ก็ผมอยากได้ของผมคืนอ่ะ ผมบอกว่าผมโดนปล้นของไปจากทีซีครับ ไอ้ผมบอกว่าผมโดนที่เลเบลล่างโดนแทงแล้วเขาปล้นของไปครับแล้วเขาก็ไม่ได้พูดด้วย
โคตร โคตรเถื่อนโคตรเถื่อน
ก็คุณพูดป่ะคุณมายืนอยู่ตรงหน้าผมคุณพูดป่ะ คุณตั้งสติเลยครับพูดว่าอะไรครับพูดว่าอะไร
พูดไหม พูดไหม กูเดินกูเดินไปใกล้มึงแล้วกูถามมึงแอคเฮียอะไรมึงถามไปทากาได้ทากาอยู่ข้างหลังกู
พูดว่าอะไร คุณบอกว่า บังบอลคุณแอคที่อะไรเหรอครับคุณเรียกผมเหรอผมไม่ได้ยินคุณพูดผมเพราะผมไม่ได้สนใจคุณอยู่แล้ว
ครับ แล้วคุณควักไม้ด้วยแล้วตอนนั้นคุณควักไม้ออกมาด้วย
ผมควักไม้ผมหันหน้าไปหากฐินผมคุยกับกฐินอยู่ครับผม ซื้อของอยู่ครับสำคัญตัวตัวเองมากไปหรือเปล่าครับ
คุณควักไม้ด้วยครับคุณควักไม้ใส่พี่ผมด้วยสำคัญตัวอะไรหรอ
นี่สำคัญตัวปะ ไม่อันนี้สำคัญตัวหรือเปล่าครับ
เฮ้ยระวังคำพูดหน่อยได้ปะครับระวังคำพูดหน่อยได้ปะ
คุณระวังด้วยครับ
คุณอะระวังครับคำพูดพร้อม
คำพูดพร้อมเล่นที่หายเลย
อันนี้แบบอาอาอารมณ์อารมณ์มาอารมณ์มาแล้วก็ไปกันเรื่อยอะครับผมอารมณ์
เล่นนะครับ คุณอะระวังคำพูดหน่อยครับ
อารมณ์อะ
แบบเด็กยังไม่โตจัดเลยอะพวกคุณอะ
เอ้ามีดิอารมณ์ก็มีดิ
อุ้ยเอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พูดอย่างเงี้ย
เอ้า
นี่โตหรือยังครับถาม
อุ้ย
เอ้า
หน่อย
โตอยู่
ระวังคำพูดหน่อยครับ
อุ้ย
พูดอย่างเงี้ย
เอ้า
ระวังคำพูด
อุ้ย
นี่ได้ยินใช่ไหมครับว่าเขาพูดอะไรอ่ะ
พูดอย่างงี้ไง
ได้ยินอยู่แล้วครับก็ผมผมความอดทนของเรามีขีดจำกัดนะครับผมต้องนั่งมามานั่งแบบ
อ่าอ่างั้นอ่า
ให้คุณแถตลอดครับ
อ่าเข้าใจละเข้าใจคือผมเคลียร์ประเด็นผมก่อนดีกว่า
อุ้ย
แต่ก็ควรจะตัดจบไปนะเดี๋ยวนี้ควรจะให้แยกย้ายไปตั้งนานแล้วอ่ะ
คือ เรื่องที่ อันเนี้ยที่ ปล้นอะไรทุกอย่างเนี่ยคือปกติอ่ะ ผมผมบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้มีการคืนของนะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมไปปรึกษากับ หลายๆคนก่อนว่า เดี๋ยวต้องรอพี่โนมาตัดสินอีกทีนึงแต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าไม่ ไม่มันไม่มีคืนของนะเพราะว่าแก๊งที่ผ่านมาที่เขาโดนแบบนี้ก็ไม่ได้คืนกัน อีกฝ่าย